นะ38 15 83เบอร์22เบอร์1อ้าวเชิญครับ เชิญพี่เลี้ยงรับรถนักแข่งขึ้นโพเดียมเอ้ย เบอร์38เบอร์15เบอร์83เบอร์22เบอร์1เบอร์10ที่โอ้โหไปเขียนเบอร์1พี่ยังงงอยู่เนี่ย ไอ้ช่างเล็กห้วยคดเนี่ยเอาเชิญที่5เลยเอาด่วนเลยครับด่วนเลย ขึ้นเลยครับขึ้นเลย เราจะได้แจกรางวัลกันไปเดี๋ยวกรรมการได้รวบรวมคะแนนไปเอาแชมป์ลูกนะ
เอาละครับ นักกดครับ FC ก็บอกว่าอยากจะดูผู้หญิงครับ
เอาที่หนึ่ง
นี่ฮะ เลดี้มาแล้วครับ
38กับที่5เร็วที่5เบอร์10ไอ้เล็กห้วยคดน่ะอยู่ไหนด่วนเลย ที่หนึ่งเบอร์38
เอาละครับเลดี้มาแล้วครับ48ครับน้องพลอย
ที่ห้า5เบอร์ 10นะ
นะฮะ มาแล้วครับปล่อยออกมาแล้วครับน้องพลอยขึ้นมานำเลยทีเดียวโอ้โห แล้วก็มีครูนิ้มด้วยนะครับครูนิ้มสสินภาพรหมายเลข193ครับ นี่ฮะยาวมาเลยทีเดียวครับผู้นำตอนนี้คือน้องพลอยครับลูกไก่ลูกของพี่ไก่เขาทรายนะครับลูกสาวนะครับหมายเลข 48 นะนี่ก็ขึ้นมาเป็นผู้นำยาวเลยทีเดียวครับ
ครับผม มีครู
ชื่อเสียงไม่ต้องห่วงครับพ่อเป็นอดีตนักแข่งผู้ยิ่งยงและตอนนี้ก็ยังแข่งอยู่ด้วย
ครับผม
นะครับลูกสาวนี่ก็ถือว่าเจริญรอยตามคุณพ่อ
ใช้หมายเลขเดียวด้วยคุณนัท
ใช้หมายเลขเดียว
48เหมือนกันด้วย
48ครับเมื่อ3 ปีก่อนนี่คุณพ่อบอกว่าจะขายรถทิ้งครั้งละ
โอ้ นี่ที่สองเนี่ยครูคุณนิ้มนะเป็นครูจากอุตรดิตถ์นะ
ใช่วันนี้มาถือป้ายให้ด้วย
ไปถือป้ายแล้วเป็นนักแข่งด้วย
มาถือป้าย ครับ
แล้วก็นี่แหละครับเป็นเลดี้นะคุณนัทเนาะอันดับหนึ่งจะเป็น
แล้ว
น้องพลอย
น้องพลอย นี่จริงๆเนี่ยเขาจะมีคุณแม่ของเทพชินนี่จะลงด้วย
เหรอ
นี่ยังไม่มีชื่อแปลว่าไม่ลงเมื่อวานนี่บอกว่าอยากจะลงด้วย
อ๋อ
คุณแม่ของเทพชิน
แล้วแม่สาธุลงไหมแม่สาธุลงไหม
แม่โอ้ที่จริงนะต้องชวนสองคนเนี้ยแม่เทพชินด้วยแม่สาธุด้วยลงไปสู้กัน
ใช่ เมื่อวานนี้ซ้อมอยู่นะ เมื่อวานเห็นซ้อมอยู่
ซ้อมอยู่
นี่193นี่คุณนิ้มนะครับ
แล้วก็หมายเลข11นี่ก็คือคุณชุติการ
นี่
สนที่มา
ครับผม ครับผม เนี่ยน่าจะใช่ป่ะเนี่ย
ฮะ
หลังเนี่ยไม่รู้ว่าแม่ใครเนี่ย
ใช่ ไม่ ถ้าคุณแม่ของเทพชินนี่เขาจะเป็นแชมป์เก่าภาค ตะวันออก
ครับผม
ขับเร็วมาก
อันนี้น่าจะเป็นแม่ของ อะไรนะ ของน้องมาเฟียหรือเปล่า
น่าจะใช่แม่น้องมาเฟีย
น้องสาธุสาธุ คุณแม่สาธุ
แม่น้องสาธุลงจริงเหรอ
จริงๆจริงๆอันดับหนึ่งครับพลอยอันดับสองคุณครูนิ้มนะครับ นี่แหละครับอันดับ3นี่
นี่ใช่ไหมครูนิ่มใช่ไหม
ใช่คุณนิ่มเบอร์193นี่แหละครับ
โอ
แล้วก็เบอร์11ได้ใครนะ
้ ชุติการ
ชุติการ นี่นะครับ
นี่ฮะเหลือหนึ่งรอบครับเหลือหนึ่งรอบแล้วสำหรับน้องพลอย น้องพลอย เข็นก็ชนะแล้วลูก น้องพลอยเข็นก็ชนะแล้ว
น้องพลอย
ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ
หยุดพักแบบกระต่ายกระเต่าก็ได้ลูกนั่งพักใต้ต้นไม้ก่อนก็ได้ลูกอีกนานกว่าที่สองจะมา
<laughs> มาแล้วที่สอง
ที่สองนี่เป็นน้องจีจี้น้องจีจี้
หมายเลข 123นี่คือน้อง
อุตรดิตถ์ เป็นพี่เป็นน้องของคุณนิ่ม
อ๋อหมายเลข121ตีตี้
เป็นน้องของคุณนิ่มนี่เป็นน้องของ193นี่เป็นพี่น้องกัน
นี่อ๋อเป็นน้องสาวของ
เป็นน้องของคุณนิ่ม
คุณครูนิ่ม
121กับ193พี่น้องกัน
ครับ
แล้วก็เบอร์11นี่เป็นคุณครูเป็นที่คุณครูครับเป็นคุณชุติการนะครับแล้วก็อีกคนหนึ่งน่าจะเป็นแม่ของสาธุนะ
อ๋อ FC ด้วยแม่สาธุ
FC ด้วย นะครับรอบสุดท้ายแล้วคุณนัท
ใช่เหรอผมเห็นเขาเก่งแต่ อาราบิกอะไรพวกนี้นะออกกำลังกาย
ไม่เขาอยากจะขับด้วยมันไม่ยากเลยนะ
อ๋ออยากจะโชว์ให้ลูกดูว่าแม่ก็ขับเป็น
แม่ก็ขับได้นะ กรรมการธงของเราโอ้โหปากมาผืนใหญ่มากธงบักลุกเตรียมตีธงให้กับน้องพลอยและพันธิราช
โอ้โหแทบจะกระโดดอุ้มเลยทีเดียวครับ
ใช่
แต่คงจะอุ้มไม่ไหวนะ
เอาแล้วครับ <laughs> เดี๋ยวคุณพ่อไก่คุณแม่รับรถให้น้องพลอยด้วยที่โพเดียมเลย
เอา อุ้มมานี่เลยอุ้มมาเวทีเลยดีกว่าอุ้มมาเวทีเลย
แล้วก็ที่หนึ่งที่สองน้องจีจี้อุตรดิตถ์ครับ
ทีนี้เขาอุ้มมาอีกคนนึง
อันนี้ละกุ้มไหวมาตัวเล็ก
นู่นพี่เขาทรายเตรียมอุ้มเลยเดี๋ยวดูนะตอนเล็กๆอุ้มได้ตอนโตจะอุ้มไม่ได้ได้ยังไง
เนี่ยคุณแม่ของสาธุแน่นอนเนี่ย88เนี่ย
ไปไหนกันเนี่ย
น้องจีจี้ครับที่สองครับที่โพเดียมเลย
เอากลับ
น้องจีจี้โอ้รุ่นนี้เช็คง่ายเว้ย
ไม่ต้อง
อันดับที่สามเป็นของครูนิ่มนะครับอุตรดิตถ์อันดับสี่ชุติการ อันดับที่ห้า อันดับที่ห้านี่มีใครไหมครับ
อยู่ในสนามอยู่
อันดับที่ห้านี่จะเป็นคุณแม่ของสาธุหรือเปล่า
อยู่ในสนามยังวนไม่ครบรอบ
มาครับมาเลยครับมาที่ห้าเลยครับนี่เลยเบอร์88นะฮะ ได้ครบทุกคนเลยครูนิ่มเบอร์193จีจี้1121ที่1เบอร์48และชุติการ